ยวนั่นย่านแท้เด้นั่น
หลากกะย่านคือกันหลากะโมโห มันขึ้นไปแล้วเอาคุณยายจะไป
คุณ
ยาสไพรพี่น้อง ตามไหมเท ตอนหับหลานสาว
เรียกข้ามีกินมือร้อน
งามๆขึ้นเวที
สละได้ง่ายเนี่ยแต่ว่าคุณยายสละ
เอาฮักหลายฮักหลายบอกว่าฮักหลาย จ้ะ
เดี๋ยวมาให้แม่บอกไปสอนเรา
เสื้อไผ่ค่ะเอิ้นขึ้นไปแบบแม่นกเอิ้นแม่นกเอิ้นโทรหาพี่ชิด
อันนี้ก็พูดที่เด้เราไปเอิ้นน้องขึ้นมานี่หาแม่มาสั่น
อันไกพี่แล้วโทรบอกไอ้แล้วว่าเออแม่ เอิ้นน้องขึ้นมาหาว่าซั่นแหละ
สวยแห้งสวยแห้ง
สวยแห้ง เดี๋ยวไปตัดท่านมาขอ
ว่าแม่จะได้ตัดใส่มืออื่น
ท่านมีร้านด่วนคนมีร้านด่วน
จะคุ้มก็นั่งจีนรถนะแม่ปุ๊บปุ๊บกินเลยพี่ ไปอย่างเร็ว น้องแม่เนาะ
บอกแล้วว่า
ถามมาได้ว่าได้เนี่ยแต่เงินถึงมันก็ได้ลูก ตัดมันนี่เพื่ออะไรแต่เงินถึงน่ะ ผมจะเอาเงี้ยเลยใช้เงิน
นี่เด็กนี่เด็กมันใช้เงินนะนี่
แล้วจะบอกไม่ได้พรไม่ได้พร
ไม่ห่าง
อยากใช้วันพรุ่งนี้
ไว้ถ้าบอกแม่บอกพ่อ
เป็นเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้า
ได้หางไงได้เนี่ย
ก็บอกแม่วิดีพรต้องการใช้วันที่22หรือ23อะไร รับรองแม่พร
แม่ให้ได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องกับดาว
บอกเลยบอกเลยบอกเลย แม่นกเราก็ถอดใจให้หลานเราได้หลานสาวเราได้ว่าสั่น ต้องให้ได้ต้องให้ได้ใส่ให้ได้ให้ท่านงานเด้อว่าสั่น
ท่าน23 แล้ว
จ้า
ไม่ต้องไป
เอาไปให้แม่ไว้เนาะเอาไปให้กับแม่
เดี๋ยวย่าไปผ่าอีหลาจะไปน้ำกลน
ตกใจว่าคุณยาเอิญไปขึ้นรถยังลาญาติ เรา คือรถคันนี้เป็นหยังบ่รู้ ย่าน ไปขึ้นรถคันนี้หาย่าน บ่ฮู้ว่าเป็นรถของคุณยา แต่ว่าขึ้นไปแล้ว คุณยาให้ของขวัญ เซอร์ไพรส์แห้งพี่น้องดีใจแล้วก็บ่คิดว่าสิได้ เพิ่นก็คิดแล้วคิดอีก แต่ว่าด้วยความหัก คุณย่าเสียสละให้ ให้ซื่อๆแบบบ่ได้คิดเงินคิดหยังเด้
ลูกสาวอีพ่อ เป็นงานหลายเด็กกว่าสองคนสามคนนี่อีหวนอ้วนลูกกับนั่นนกเนี่ย
บ่เคยเพ้อพอแบบนี้
อีพ่อเป็นลูกเสียแป้ง
เขารักลูกสาว
พ่อกูลูกบอยเปรต โอ้โห แต่อีห่ากับอ้วน มือล้างหน้า
ดีใจพี่น้อง คันสิไห้ก็น้ำตามันแบบ มันดีใจนะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิ จักหน่อยย่านเวทีมันสิเป็นข่าว แต่ว่าดีใจ ตื่นเต้น บ่คิดว่าสิได้ของฝากของต้อน บ่คิดว่าคุณย่าสิสละให้ เพราะว่าคุณย่าบอกว่าเป็นของที่คุณย่ารักมาก ผ้าไหมอันนี้เป็นไหมแท้
เออ เห็นท่านมือวันที่ 23 นะครับ ผ้าไหมแดง เดี๋ยวจะให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นจังซี่ครับ
ภูมิใจมากที่ย่ารักมาก
นี่คุณย่ารักมากครับ ผ้าไหมนี้นะ
เป็นไหม
ที่แรกก็สิแรกนะ ไปจังไหน คุณว่าเปิดร้านเชิญช็อป เชิญช็อปขายเนี่ย
สวยมาก
คุณย่าบอกว่า คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก เสียสละให้หลาน ไหมแท้
กระจกกันนะ เจ้า เออ ลูกข่อยมันลูกกันปั๊บไปดีได้ป้า
ตัดใจที่ 23 ก่อน
ตัวใหญ่ ลูกสาว
ลูก เออ ลูกคนอย่างนี้จริงๆ
บ่ได้ลูกคน
ลูกหยัง
ลูกกะลี
งามหลายพี่น้อง ดีใจหลายๆ
นี่ก็